สบายดีทุกคน มื้อนี้สาวแป๊บซี่สิพาทุกคนมาเบิ่ง อั่น สาวแป๊บซี่นึ่งข้าวเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด ไปเบิ่งกันเลยเนาะ แป๊บซี่ก็ ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน แล้วก็ อั่น เอาน้ำใส่หม้อนึ่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิค้างแล้วแล้วบัดนี้ก็ยัง ยังเอาข้าวใส่โฮดเนาะทุกคน ไปเบิ่งกันเลย แล้วเราก็สิเอาอันนี้เนาะทุกคน เอาโฮดเราเนาะ แล้วก็เสิร์ฟข้าวใส่ เราก็เทาะน้ำใส่หน่อยหนึ่ง นี่เด้เนาะทุกคน ข้าวมาเราก็ ข้าวมาเราก็ เราสิเสิร์ฟใส่โฮดเลยเนาะทุกคน จะมาโฮดหน่อยนึงเนาะทุกคน เราจะ เราก็จะเอาข้าวเย็นจกใส่โฮดเนาะทุกคน ติบข้าวเราก็เบิ่งกันเลย นี่ก็อายขึ้นแล้วเนาะทุกคน จากนั้นเราก็สวายแหละ เดี๋ยวพอสวายแล้วทุกคนเอ้ย แล้วก็สวาย แล้วเราจึงมาเบิ่งตอนสวายนำกันเนาะ ว่าสิสวายแบบใด ตอนนี้เราก็กำลังสิสวายข้าวแล้วเนาะทุกคน เราก็เอากระเบนลงมาเลย นี่ นี่ก็เอ้ยเขาเอง
โอ้
<laughs> สบายดีด้วย
สบายดี
<laughs> สิไปเอาน้ำเนาะ เอาน้ำมาใส่อันกระเบน แบบนี้เนาะทุกคน ทีนี้ อืม สิมาซอยข้าวเนาะทุกคน สุกแล้วตอนนี้ก็อายทวนทวน อันนี้เราก็เอาติดเลยนะทุกคน แล้วแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ถ้าใครมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวแป๊บซี่เด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี.